เฮ้ยอันนี้คือนักวิทยาศาสตร์ตอนนี้กำลัง
ไหนวะ
ใช้เชือกล่อมดขึ้นมาจากรังจากรู และที่ที่ปลายที่ปลายเชือกมีอาหารไหมคะ
ไม่มีครับ
แล้วมดมันจะขึ้นตามเชือกมาเลยเหรอคะ
มันดึงเอา
มัน
ฮะ
มันดึงเชือกครับ
มันดึงเอาครับ
มันจะดึงเชือกลงไปเลยเหรอ
นะครับ
แล้วมันดึงลงไปลึกไหมคะ
ไม่ค่อยลึกครับ
หรอ
แต่ถ้ามันเป็นอาหารนี่น่าจะลึก
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
นู่นครับมันจะตัวใหญ่เท่านั้นเลยครับ
อ๋อแล้วมันจะออกมาจากรูเลยเหรอ
ใช่ครับ
ครับ
ว่ามันกัดผมอ่ะ
แล้วกินแล้ว
ไหนกินแล้วไหนขอดูหน่อยสิ
มันจะดึงไปครับ
รอ เราจะรู้ได้ไงก็คือมันจะตึงเหรอคะ
มันไม่มันจะตึงมันมันดึงครับ
ไม่ดึงเลยครับ
อุ้ยอุ้ยมันดึงไปแล้วนั่นน่ะ
ครับ
เราเฉยเลย
เฮ้ยจริงด้วย จริงด้วยจริงด้วย มันดึงเชือกไปแล้ว
สี่ ตัว
ผมหาดูก่อน
แล้วพวกเราค้นพบวิธีการนี้ได้ยังไงอะ
ไอไอ
ตอนแรก ผมตอนแรกผมเดินมาเข้าห้องน้ำผมก็นั่งเล่นแล้วผมไม่รู้แล้วผมก็เอามาแย่ๆรู้แล้วมันก็ดิ้น
อ๋อแย่เล่นเฉย
แล้วก็มันก็ดิ้นดิ้นดิ้นมาผมมันดิ้นไปผมก็เลย ผมดึงขึ้นมาให้เลยหนวดเลยก็เราเอาแย่มาอีกรอบนึงแล้วมันดึงขึ้นมา
ๆแล้ว อุ้ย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 อะไรอะไร
ดึงแล้วนะ
อุ้ย
นี่ เขารู้แล้ว
มาจริงด้วยอ่ะ
เมื่อกี้ผม
สุดยอดอ่ะ
เก่งมาก
เออ รูมเป็นยังไงคะ
เรียบเลยครับ
ต้องเรียบๆแบบนี้
ครับ
อ๋อ ถ้าเรียบๆอย่างนี้ก็คือมีมด
ครับครับ
เนี่ยมดมันออกมาแล้วเนี่ยครับครู
โอ้โห เนี่ยเหรอ
นี่ครับ
ใช่ครับตัวเนี้ยตัวดำๆเนี่ยครับ มันหารูอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อแต่ว่าอย่าฆ่ามันนะ ให้มันให้มันอยู่ไปตามธรรมชาตินะ
กินแล้ว
อันนี้มัน